ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะให้ดู TikTok ของเรานะ โอเคนะคะ ต่อไปก็เข้าไปใน TikTok ก่อนเลยค่ะ นี่ TikTok ของเรานะ ชื่อว่ากอย่าค่ะ กอย่ากราฟ นะ เราจะเปลี่ยนกอย่ากราฟอันนี้นะ ต้องกดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อเลย กอย่าฮาร์ปมาอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนวิดีโออะไรเราไม่เคยทำตรงนี้เลยนะ
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตอบกัน
ไม่เคยเปลี่ยนตรงนี้เลย แล้วเขาให้เปลี่ยนอะไรอะคะทุกคน ไม่รู้ค่ะ อ๋อที่ออกแล้ว อ่ะ เปลี่ยนโปรไฟล์เฉย ไม่เอา ถ้าเปลี่ยนโปรไฟล์ฉันไม่เอาค่ะ ฉันไม่เอาค่ะ ฉันจะเอารูปเดิมค่ะ ฉันจะเอารูปเดิมค่ะ เอาวิดีโอออกเลยนะคะทุกคน ประวัตินะอันนี้ ชื่อผู้ใช้ฮันชื่อใหม่นะคะ ถ้าเป็น A Y A Y A จะได้ไหมคะ ไม่น่ายังเอง ชื่อมั่วๆไปเลยเนี่ยทุกคน ชื่อมั่วๆมันก็ได้นี่ หาแล้ว ชื่อเดิมเนี่ยตั้งไปเถอะ ไปดู TikTok
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตอบกันนี้นะ วันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะว่า คนนี้ใช่เพื่อนของพี่หรือเปล่าคะใช่ค่ะ เพื่อนเขาชื่อข้าวหอมนะ เขาจะเล่นบอร์ดจีเขาจะเล่นบอร์ดเจมี่ฉันเล่นบอร์ดจีสวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตอบกันนี้นะ วันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะว่า คนนี้ใช่เพื่อนของพี่หรือเปล่าคะใช่ค่ะ เพื่อนเขาชื่อข้าวหอมนะ เขาจะเล่นบอร์ดจีเขาจะเล่นบอร์ดเจมี่
เดี๋ยวผมเหลืองเป็นห่วงครับจ้า
สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตอบกันนี้นะ วันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะว่า
เดี๋ยวผมเหลืองเป็นห่วงครับจ้า โบลิ่งชอบกินไก่แต่
โอ้ไอ้เหี้ยกูสั่งกระเป๋ามาแล้วมันได้ไอ้ตัวเนี้ย มันได้เจกู ผิดหวังมากตั้ง189 บาทแน่ทุกคนเสียดายเงินมากจ่ายไปตั้ง189 บาทเงินสดนะโอ้ไอ้เหี้ยกูสั่งกระเป๋ามาแล้วมันได้ไอ้ตัวเนี้ย มันได้เจ พี่ตวงมาตั้ง189 บาทแน่ทุกคนเสียดายเงินมากจ่ายไปถึง189 บาทเงินสดนะโอ้ไอ้เหี้ยกูสั่งกระเป๋ามาแล้วมันได้ไอ้ตัวเนี้ย มันได้
ยิ้มให้คนทั้งโลก
ผมอะ
นี่ค่ะ เราเองลืมไม่ได้ว่าอยู่กับทุกคน รวมคำศัพท์ในภาษาบอร์ดนะคะ ใน friend this นะคะ เดมนะ นาระ อายอยนะอันเนี้ย อันนี้ นะทุกคน อันนี้แปลว่า โอ้โห นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่ รวมคำศัพท์ในภาษาบอร์ดนะ อันนี้นะคือ ซึ่งแปลว่าทำความรู้จักหรือขอเป็นเพื่อนนั่นเองนะคะ อันนี้ this เพราะมันแปลว่ารูปโปรไฟล์ครับนะ เช่นดิสวยค่ะ นี่เราก็รู้นะว่าเป็นรูปโปรไฟล์ค่ะทุกคน เราไม่ได้อ่านตรงไหนเลยนะ แปลว่าทักไปหาหรือทักมานะคะ ก็นาระแปลว่ารักนั่นแหละค่ะ โอ้ยหรือเป็นคำอุทานค่ะ โอ้โห เป็นคำว่าโอ้โหนะคะ ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคน
Kami
บ๊ายบาย